สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ พบพ้อกับบ่าวเปี๊ยกคือเก่าแล้วครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับมื้อนี้ค่ำมืดจักหน่อยแหน่ครับ มื้อนี้ก็เอาบ่าวป้อมมากินนำครับ คู่แฝดครับ อย่างงกันเด้อครับ อ่า เอาเพิ่นมากินนำเพิ่นอยากกินครับ
มาลองเบิ่งครับ
อ่า เป็นคู่แฝดกันนะครับ อย่างงเด้อพี่น้อง นะครับ เลยเอาเลยครับ
เอาเลยเนาะ ลองเบิ่งครับ ยำ ยำปลาหมึกใส่กุ้งครับ
เอาคำแรกลองเลยนะ
โอ้ย อืม
ครับพี่น้อง
เอาคำใหญ่ๆเลยครับ คำแรก
อืม
ครับ ลองเบิ่ง
ครับขนาด
อื้อหือ กับถั่ว
นี่สายยิงปลาครับ หาปลาในแม่น้ำโขงครับ จังหวะบ่าวเปี๊ยกหาเงินซื้อกล้องก่อน
อืมสุดยอด เอาพริกตาม
แต่ว่าก็ไปยิงทุกอาทิตย์แหละครับ เมื่อได้ว่างก็ไปครับ ไปยิงปลา
มา โอ้แซ่บแซ่บแซ่บนี่ครับ
ครับพี่น้อง อืม
แซ่บสุดยอดสุดยอดมา
อืม ขอท้าครับ ยำปลาหมึกใส่กุ้งครับ
โอ้ใส่พริกคำแรกครับเผ็ดแล้วนะครับ ครับ
อืม
อืมอืมอืม
พี่น้องมาคือกันบ่ครับ
นี่เพิ่นจะเอิ้นสองซื้อครับเพิ่นเอิ้นควบเลยปั๊มเปียกเลยครับ
คือบ่คือพี่น้องใส่ใบขับขี่ใบเดียวกันก็ได้
อืม
นะครับ
มื้อหน้าสิเฮ็ดคลิปยิงปลาให้เบิ่งครับ หาเงินซื้อกล้องกัน แต่ว่าก็ไปยิงทุกอาทิตย์แหละครับ แต่ว่าบ่ได้ลงให้เบิ่งครับ เพราะว่ามันบ่มีกล้อง ยิงคลิป ยิงปลาแม่น้ำโขงนี่ครับ
เห็นบ่ อืม ตอนกุ้งอ่ะ
อืม
ครับพี่น้อง
อืม
อืม
สุดยอด อืม
ทำยังไงครับ
เต็มปากเลย อืม สลัดครับ
อืมอืม
พริกตามอีก
แต่วันอาทิตย์นี้ก็ไปอีกมั้ย ยิงป่า
ไปทุกอาทิตย์ครับ แต่ว่าหากบ่ได้ลงให้เบิ่งหรอก
ครับพี่น้องโอ้ น้ำหน่อยเพื่อเลย
อืม เผ็ด บักพริก ลาวเขาเอิ้นบักเผ็ดเด้อครับ แต่ไทยเขาเอิ้นบักพริก มา อืม
อืมแซ่บ
สุดยอดครับ
แซ่บขนาดเลย อืม
ธรรมดาผมจะบ่กินยำ วันนี้ ผมจะกินเป็นโตนะ ส่วนมากจะกินเป็นโยโตครับ บ่กินยำครับ
อย่างงเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่าวเปี๊ยกครับบ่าวป้อม บ่าวเปี๊ยกสีแดงมานี่
โอ้ สุดยอด
อืมแซ่บอ่ะ
เป็นโตเป็นโตแล้วครับกุ้งครับ
แซ่บแบบมื้อนี้
คล้ายๆกับกุ้งกุ้งจิ้มนะ กุ้ง เขาเอิ้นกุ้งยังไง กุ้งแช่น้ำปลานะครับ
อืม อืม หวานหวานกุ้ง
อืม ตัวต่ำครับ
พี่น้อง
สุดยอด ความเผ็ด
อืม
อืม สดน้ำครับ คันบ่เผ็ดก็ บ่แซ่บ ยำมันก็ต้องเผ็ด
ครับ คักคักคัก
คลิปแรกครับ ที่มากิน น้ำกันครับ
ส่วนปอปั๊มมาใหม่ มื้อหน้าครับคลิปหน้าก่อน
มันอยู่ คนละหมู่บ้านมันก็เลยบ่ใครได้ ได้มาครับ โอ้
อื้อหือ
กุ้ง
อืม
อืม อืม เครื่อง ฝา ตัวครับ
ครับครับ
น้ำตาอืม พอละ เผ็ด
แบบว่า
แซ่บ อ๋อ คำแบบง่ายๆเลย
อืม
ของ
เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ
ขออนุญาตเช็ดน้ำปลา ครับ อืม กุ้ง กุ้งปลาหมึกครับ ใส่แครอท
โอ้ พี่น้อง
พริกตำ
ถ้าถึกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าจะลืมพลาดบ่ได้เลย คือกดกระดิ่งครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ บ่าวเปี๊ยกครับ อ่ะครับพี่น้อง โอ้เผ็ดกับเผ็ดมันนี่
ส่วนน้ำ กินเบิดบ่นี่ครับ
ถามมันง่ายครับ
อืม แล้วกรอบๆครับ
ปืนยิงปลา มาเมื่อใดปืนยิงปลา
ประมาณ วันที่ยี่สิบนะครับสั่งปืนไหม สั่งปืนยิงปลาไหมครับ ปืนมาจากนอก ราคาก็ ก็แพงอยู่ครับ
เอาทีละอย่างครับเครื่องหนาครับ เครื่องนี้เอาปืน เครื่องหนากับกล้องครับ
ประมาณ เกือบแปดพันนะครับ ปืน บอกหนึ่งนะครับปืนยิงปลานะครับ
ครับพี่น้อง
ปืนเก่ามัน ยิงบ่ทันปลาครับ มันเป็นปืน ปืนหนังยางนะครับ อันนี้ปืนอัดลมครับ ราคาก็แพงนะ แต่ว่าก็คุ้มครับ ปลาหมึก เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปยิงปลาให้เบิ่ง ตอนนี้คลิปนี้ครับกุ้งตัวใหญ่
เออ ต้องเอาน้ำออกสักหน่อยก่อนน้ำมันหย่อยอ่ะ ครับ
นะ ขออนุญาตเสร็จนะครับ แซ่บก็แซ่บเผ็ดก็เผ็ดครับ สุดยอด สดน้ำ โมแม่นน้ำแกงนะครับ น้ำยำครับ
โอ้ จุดจัดเลย
จิตจานโดนใจแล้วครับนี่ครับ มา คุณ ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึก โอ้
ลาแล้ว มื้อหน้าสิชวนมากินใหม่เด้อ
อืม
คลิปหน้ามากินใหม่ครับจะเป็นหยังก็ คอยติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้อง อืม จั่งใดก็แซ่บครับน่ะ
ตามบักแข้ง
โอ้ ที่จัดขนาดมื้อนี้
ครับ อืม หัวก็ออกเหงื่อละ ฮ้อน เผ็ดเด้
แซ่บแซ่บ
ปาก อืม โอ้
ตาบังไงไปแล้ว เนาะ โอ้โห เผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม นี่ขึ้นหู นี่ขึ้นหัวครับ
สลัด กรอบ อืม รดน้ำไหม แห้งครับมะเขือพวง หนึ่งกระปุน กับแก้วครับยิ่งแซ่บ มา เอามันเบิดซะนี่ เอา เฮ้ย
อืม ยังจังเลยมือ น้องเผ็ดครับ
อืม
โอ้โอ้ยนะเพ่
อืม
อิ่มแล้วไป อิ่มป่ะ
อิ่มละ
<laughs> เอาป้อมมาอิ่มแล้วครับโอ้ เบียร์ก็อิ่มแล้วโอ้ ถาดมาไงอยู่พี่น้อง
อืม
คลิปนี้ก็สุดยอดอยู่ครับ เมนูมื้อนี้
แซ่บ เหลือแต่แครอท กับบักพริก
ถ้าพี่น้องก็ มักหรือว่าคือเก่าหรอครับพี่น้อง ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดกระดิ่งเพื่อรับคลิป ใหม่ๆของบ่าวเปียกครับ มื้อนี้ก็กับบ่าวป้อมก็ที่ ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
ครับ